น้องดาว
ว่ายังไงเหรอพี่หง
ได้ข่าวหรือยัง แม่จะพาเราไปกรุงเทพ
เอาไปทำไมอ่ะ
พอดีป้าไม่สบาย ไม่มีคนดูแลป้า แม่เลยให้พวกเราไปช่วยดูแลป้า สักพักคงกลับแหละ
สักพักนี่ประมาณกี่วันเหรอ
น่าจะประมาณหนึ่งอาทิตย์นะ
เอายังไม่ได้ไปบอกพี่เมี่ยงเลย
เอางี้เดี๋ยวพี่พาไปหาพี่เมี่ยงไหม
จริงเหรอพี่หง
จริงสิ
ป่ะงั้นเราไปกัน
อุ้ยมันวีหลายไว้อยู่เทียงกู
หลายดี
นี่เบิ่งห้างมัน เออเฮ้ยบ่แหวกบ่รอด มื้อนี้ สูบ่ได้ออกไปล่าสัตว์บ่วะ
บ่มื้อนี้วันพระ
ว้า
เออ เซียงเมี่ยง มึงคือใส่เสื้อกับทางวะ
เสียกับทาง มึงขึ้นกูลงสักว่ะ
<laughs> มึงหนีเนาะ
กูก็เลยใส่กับทางนี่แหละ อีกอย่างหนึ่งแอร์มันเปียงแฟบเว้ย
เออดีล่ะ
เออแล้วเรื่องมึงกับน้องดาวเลย
เรื่องกูกับน้องดาว ก็ดีเด้
เอ้ากูยังไม่ทันคบกันบ่
กูกับพยายามขอน้องเขาคบอยู่
ฝากทำคะแนนเด้อ
โอเคเพื่อน มึงอย่าว่าได้กูเถอะ มึงบอกแหวนนั่นนี่ ความรักมันกับน้องสมมันดี เป็นไงแน่วะ
กระทรวงนี้ก็บ่ได้คุยกัน
เป็นยังวะ
กูบ่ว่างไง เฮ็ดงาน
งานนี่อ่ะ
ก่อสร้างไงวะ
ก่อสร้างไปกรุงเทพนี่นะก่อสร้าง
แม่น แม่น
โอ้ของดังอีเหลือมึง
มึงอย่าว่าแต่กูหลายเอาเรื่องของมึง พุ่น มาแล้วพุ่น
เฮ้ยน้องดาว
ไปแม่หนีเมียเฮาบ่อยากอยู่ไปกลางเขา
กลางเนี่ย
กลางขวางคอ
ไปติล่ะ
ไปไป
ไปไปเพื่อนยางปลอดภัย
อืม เขามีแต่เดินทางไปไป
เออนั่นแหละไปไป
ไปมึง
พี่หงรอนี่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวดาวมา ได้
เอา น้องดาวขึ้นเดี๋ยวมาหนีครับ ล่มยางหอบมาน้อนั่งก่อนครับนั่งก่อน
พี่เมี่ยงคะ
พอได้ครับน้องดาว
คือดาวมีอะไรจะบอกค่ะ
บอกค่ะกูแท้ พอได้ครับน้องดาว
คือดาวต้องไปกรุงเทพกับแม่ค่ะ
ฮะ อีรีบ่ครับ ไปโดนบ่ครับ
ก็รอจนกว่าป้าจะหายป่วยค่ะ
อุ้ยไปมีกำหนดพร้อม อาจจะไปขึ้นหอน้องดาวบ่
ดาวก็คงต้องคิดถึงพี่เหมือนกัน
น้องดาว น้องดาวจำได้บ่ที่อ้ายขอขอน้องดาวนะ น้องดาวพ่อให้ตอบอ้ายมื้อนี้ได้บ่
คำตอบมันก็อยู่ในใจดาวนี่แหละค่ะ เดี๋ยวกลับมาจากกรุงเทพเดี๋ยวดาวจะบอกนะคะ
อีหลีเด้
พี่เมียงรอดาวก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวถ้ากลับมาดาวจะให้คำตอบค่ะ
โอเคครับ
ถ้าคิดถึงก็ให้พี่ดูสร้อยนี้แทนใจนะคะ
ครับ ยามอ้ายคิดฮอด อ้ายก็จะออกมาเบิ่งครับ
งั้นดาวไปก่อนนะคะ
ครับผมเดินทางปลอดภัยเด้อครับ
พ่อผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่อยู่บ่ครับ
อยู่ครับแม่งหลับไปน้อ โอ้
สวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่
ไม่ยังละครับ
อ๋อพอดีผมมาส่งหนังสือครับ
โอ้ครับ
ไอ้ผอเพิ่นให้มาส่งหนังสือ
โอ้
นี่ละเกี่ยวกับไอ้ การประชุมเรียนออนไลน์นี่แหละครับ
ครับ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 รับ
เออประชุมกับวันวันจันทร์ที่สิบแปดครับพ่อผู้ใหญ่
ครับรับทราบรับทราบรับทราบ
ครับหนังสือครับ
ครับโอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณขอบคุณ
ไอ เอ้า ว่าแต่แม่ตาบ่ครับพ่อ
โอ้แมน
อ๋อ เพิ่นคือจังได้เล่นกีตาร์เนาะครับ
โอ้ยมันสื่อมาบางสองสามมือนั่นเล่นบ่เป็นดอก
บ่
เส้นสำนันละ
บ่ อืม
ว่าแต่ครู่สอนดนตรีโอแมนบ่
แม่นครับ
ห่วย สอนให้มันเล่นที่ละปัญหามันเล่นเป็น
อ๋อได้ได้ครับบ่ยากบ่ยาก
ครับครับ
ครับผมขอบคุณครับพ่อครับผม
โอ้ขอบคุณครับครับครับ
เดี๋ยวจังไดเดี๋ยวผมคุยนำเพิ่นเองครับ
ครับรับทราบรับทราบ
ครูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อครูคือได้มาส่งหนังสืออยู่นี่ครับผม
อ๋อพอดีครูใหญ่มานี่ตัว
อ๋อ
ว่าแต่เธอเป็นจั่งใดคุมื้อนี่
คือเก่าแล้วครับเรียนอยู่หม้องเก่าครับผม
บ่
ครับ
เป็นจั่งใดสบายดีตัวเนาะ
สบายดีครับผม
ผู้สาวผู้สาวเด้
โอ้บ่มีดอก
แน่คือจังได๋มาหัดกีตาร์ยามนี่
อ๋ออยากเรียนเห็นหมู่มาเล่นกันครับ
บ่แม่นสิไปเล่นให้ผู้สาวฟังบ่
โอ้บ่มีได
แม่นบ่
แม่น
บ่
ซั้นครูมาสอนผมแหน่ติล่ะ
ไม่ได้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 สั่นเดี๋ยวมื้ออื่นครูมาสอนเนาะ
ครับครับ
ครูกลับก่อนเนาะ
ครับครับ
โอเค
ครับ
สวัสดีครับ
อู้ ฮ้อนแท้วะ ฝนสิมาบ่
กะฝนมาแล้วเด้จ้า
เอ้า น้องฝนมายังครับ
เอาน้ำมาให้ไอ้เมียงเด้
น้องฝนคือดีกับอ้ายเด้ครับ
กะฝนมักอ้ายเนาะ
เอ้ยแม่นบ่
แม่นล่ะเนาะ
อ้ายกำลังฮ้อนอยู่พอดีเลย
กินน้ำเย็นๆก่อนเนาะ
ครับผม
ไอ้เมียงเมื่อยบ่จ้า
เมื่อยครับ
คือสิร้อนเนาะ
ฮ้อนติครับ อ้ายว่าฝนสิตกแท้นี่ฮ้อนปาน
ก็ได้ยินข่าวว่าพายุเข้าบ่
อืมจักแหล้วอ้ายบ่ได้เบิ่งโทรทัศน์เนาะ อ่ะน้องฝนเดี๋ยวอ้ายเฮ็ดเวียกต่อก่อน
คันซั้นฝนสิยืนให้กำลังใจอ้ายอยู่นี่เด้อ
ครับผม เอ้ยหนูฝนลบเด้อโอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย
อ้ายเมี่ยง มื้ออื่นอ้ายเมี่ยงสิมานาอีกบ่จ๊ะ
มื้ออื่นบ่จักแล้วได้เบิ่งก่อน
อ้ายเมี่ยง ฝนมีหยังสิถามแหม
ว่า
อ้ายมีคนที่อ้ายมักแล้วบ่
คนที่อ้ายมักบ่ก็มีอยู่เดะเขาดูแลอ้ายดีพร้อมแหละ
เออเออได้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 
ได้อยู่เนาะ
เออได้ได้พอได้พอได้อยู่คัน E minor เหรอได้ได้คอร์ดได้อีกเนี่ย
ก็ได้ขวดเดียวนี่แล้วครับ
บ่โอ้ย
จำไงกว่าหมู่เนาะ
บ่สองเซนเนาะ
ครับผม
อ่าต่อไปเอาเอาง่ายๆคือ อันดับแรกเฮากับสิพาเรียนง่ายๆก่อนก็คือ ที่แรกได้ E minor เนาะ
ครับผม
เพลง E minor นี่มันมันมีอยู่เพลงง่ายๆเลยโรงโรงเรียนของหนูเด้มันก็สิมีคอร์ด G E minor A minor แล้วก็คอร์ด D เห็นปะเออ
ครับ
เอาอันดับแรกจับคอร์ด G ก่อนจับคอร์ด G เออคอร์ด G เออ
พากูมาหยัง
เก็บผักขี้เหล็กไม่ให้พ่อกูต้ม เอาซอยกูถือเนี่ยอย่ายืนอยู่ซื่อหลายซอยกูก็ดีเด้ซอยกูเก็บน่ะ
เอาโลดความสามารถเฉพาะตัวนี่
โอ้ยกูยังโตเตี้ยอยู่เจ้าของโตสูงก็บ่เก็บซอยกู
พยายามตี
ใส่แต่แห้งผู้อื่นละมึงอ่ะ
โอ้ยอย่าจมเปล่าเหตุ
เออ
เร็วตี
ห่วยมันยากตัวละบักห่านี่เจ้าของบ่เฮ็ดก็อย่าเว้านะ
ขอโทษ
เออมีหน้าที่ถือถือไปไปกินข้าวแลง
คำนี่แหละเอ้าน้องสมขึ้นได้มาผมยังเพื่อไปกรุงเทพ
กำลังมาฮอดจ้ะเลยแวะมาหาอ้ายแว้ก่อน
อ๋อ
เอ้อ นี่เอื้อยหงส์ เอื้อยของดาว
นี่ครับ
อ้ายแว้ ส้มซื้อขนมมาฝาก
ครับ
อ้ายแว้กลับมาจากกรุงเทพโดนแล้วบ่
กะอาทิตย์หนึ่งเลยแล้วครับ
อ๋อ แล้วอ้ายไปกรุงเทพอ้ายไปเฮ็ดงานหยัง
เฮ็ดงานก่อสร้างครับ
ว่าอยู่อ้ายคือดำแท้
อืมถึงตัวอาจจะดำแต่ใจบ่ดำเด้ครับ
แม่นบ่
แม่นตัวท่านก็ลองจับใจมึงติล่ะ
อ้ายแว้
ครับ
ส้มมีหยังสิบอก
ว่าไหนล่ะครับ
ส้มคิดฮอดอ้ายแว้
อ้ายคิดฮอดคือกันเอามากินขนม
อ้ายเมี่ยงเฮ็ดหยังอยู่จ๊ะ
อ๋ออ้ายกำลังซ่อมไส้กุ้งอยู่ แล้วน้ำฝนมาหยังครับ
ฝนเอาขนมมาฝากจ้ะ
ขอบใจหลายครับมัน
ถ้าซั้นฝนแกะให้กินเลยเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวฝนป้อนเด้อ
อันบ่เป็นหยังครับ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวฝนป้อนเอง
ครับ อืม ขนมคือแซ่บเลยครับ ร้านผู้ใดครับนี่
ร้านแม่ใหญ่ศรีอยู่ปากทางนั่นเด้
เอ้า นี่สี เห็นเราขายตำบักหุ่งแม่นบ่
เลาก็เปิดขายขนมคือกัน
เออ ดีเว้ย
ถ้าซั้นก็เอาอีกคำซะเนาะ เดี๋ยวฝนแกะน้ำให้กินนำเด้อ
ครับผม เฮ้ย น้องดาว น้องดาว
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลดังบ่นี่ดังบ่ ฮัลโหล ประกาศเด้อประกาศประกาศจากผู้ใหญ่บ้าน อ่าผู้ใหญ่บ้านบ่ทันสวงเด้อ ผู้ใดมีธุระหยัง ก็อย่าเพิ่งมา ไผสิแจ้งความมีหยัง ก็อุดเอาซะก่อน ให้ผู้ใหญ่บ้านสวงก่อนเด้อ เข้าใจตามนี้ส่ำนี้ล่ะ แก้ว